ทุกคนกำลังดูช่อง MickiePP และในคลิปนี้ฉันก็จะมาพูดถึงโหมดทีวีที่ หลายๆคนบ่นว่าไม่ชอบเนาะแต่ว่าฉันจะบอกว่าจริงๆแล้วโหมดทีวีอันใหม่ที่เข้ามาในเกม Zenless Zone Zero patch นี้นะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเปิดใจแล้วรู้สึกว่าเออมันโอเคที่จะเล่นด้วยตัวเองก็อาจจะไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้เพราะว่าคลิปนี้จะมาบอกเทคนิคที่ทำให้โหมดทีวีมันผ่านง่ายอ่ะทำไมเราถึงต้องมาผ่านโหมดทีวีอันนี้ มันก็คือ ชื่อกิจกรรมว่าปริศนาของ Arpeggio Fault นั่นแหละ เป็นความผิดพลาดของ Arpeggio ที่ทำให้เราต้องเล่นโหมดทีวีอันนี้ ซึ่งไอโหมดทีวีอันเนี้ยมันก็จะมีของรางวัล มันก็มีหลาย ๆ อย่างเนาะ คืออย่างน้อยที่สุดอะก็ควรจะมาทำเพื่อเอารางวัลละกันสำหรับคนที่ไม่ชอบทีวีอยากจะเร่งเนาะ มันก็มีเทคนิคง่าย ๆ อยู่ครับ ไอตัวโหมดเนี้ยมันจะมีอ่ะอย่างแรกเลย ก็คือต้นไม้เทคโนโลยี อ่า อันนี้คือต้นไม้เทคโนโลยีเนาะ มันก็จะมีพวก buff ต่างๆ ที่เราจะต้องไปรีอ่ายังไม่ต้องสนใจแล้วกัน ไอ้พวกค่าการรีหรืออะไรพวกนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้หายากขนาดนั้นเนาะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะเอาอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยแล้วรีไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็อาจจะใช้เยอะเป็นพิเศษ เพราะว่ามันจะรีแบบหาบางคนแบบแบบหาแค่แบบสีทองอย่างเดียว ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสีทองเท่านั้น แต่อยากให้โฟกัสตรงนี้แล้วกันครับ ก็คือ medical facility ไอ้ตัวนี้เนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายจะทำให้เกิดช่องฟื้นฟู เอช พี อันเนี้ยถ้าเราแบบเก็บมาเนี่ยสีฟ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์สีม่วง สิบเปอร์เซ็นต์สีทองได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเราทำให้มันได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกอย่างในโหมดนี้จะง่ายมากๆ แล้วมันจะเร็วมากๆ โหมดนี้ฉันบอกก่อนเลยว่า ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเล่นแบบชิวๆไม่ได้ติดเรื่องที่ว่ามันเป็นโหมดทีวีเนาะอยากเล่นแล้วมีความสนุกกับมันก็ค่อยๆเล่นไปชิวๆได้ครับ มันน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนาะสำหรับคนที่แบบค่อยๆเล่นเนาะแต่ถ้าใครจะ speedrun แล้วก็รู้เทคนิคนี้ มันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณฉันว่าไม่เกินชั่วโมงครึ่งละกันเต็มที่เลยนะ ไม่เกินชั่วโมงครึ่งถ้าไม่ไปเอื่อยเฉอยอ่ะก็คือเทคนิคที่ หนึ่ง หา medical facility ให้มันถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวบอกวิธีฟาร์มก่อน ถ้าแต้มรีมันหมด คือตรงเนี้ยแต้มเนี้ยมันหายากใช่ปะให้เราไปที่อ่าอันแรกแล้วก็อันที่ห้าเนาะเราเข้าไปมันจะเป็นห้องที่ทำให้เราได้ไอ้คริสตัลสีม่วงๆอันนั้น ก็คือเรามาที่ห้องนี้แล้วเราก็ลงไปเลย ไม่ต้องห่วง มันจะมีผู้ช่วยเราก็คือ Soldier สิบเอ็ด นั่นเอง Soldier สิบเอ็ด จะจัดการตัวนี้ให้กับเรา อืมเราก็ดันมันไป ดันมันไปตี เราไม่ต้องตีเองครับ Soldier ตีสองที แค่เนี้ย เลือกอะไรก็ได้เนาะ พอเราลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะให้เนี่ย มันก็จะมีอันนี้ ไอ้แร่สีม่วงๆเนี่ย เราก็เก็บ เก็บเสร็จก็ออกเลย แค่นี้ นี่คือวิธีการฟาร์มแต้มที่เอาไว้รี อ่ะเพื่อจะไปหาไอ้ medical facility อันนั้นนะ ได้รอบละ หกร้อยห้าสิบ ครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที วันนี้ Mickie พี พี ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด Clever Coin คูณสอง แอดไลน์ at Clever Pay รับ Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาทจำนวนจำกัด flash sale ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์และยังมี Code Mickie พี พี ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้ Code ส่วนลด Mickie พี พี กันเยอะๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย อ่ะ ต่อมาฉันจะมาพูดถึงผู้ช่วยแล้วกัน คือผู้ช่วยอ่ะฉันอ่านมาหมดแล้วนะ คือถ้าเกิดว่าเอาตัวแรกเก็บแต้มครบแล้วจะแลกอ่ะ ฉันแนะนำให้แลกเป็น Soldier สิบเอ็ด เพราะว่า damage เริ่มต้นแรงสุด ทีนี้ราคาการซื้อ Soldier สิบเอ็ด เนี่ย มันอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ หกสิบ ดาวมั้ง อ่ะ และดาวจะหายังไงให้เร็วที่สุด อ่า คือก็ไม่มีอะไรมาก หลักการมันง่ายๆ ก็คือการที่เราตีมอนหนึ่งตัว เนี่ย เราจะได้หนึ่งดาว แค่นั้นไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นคือช่วงที่เรายังไม่มีเนาะ อ่า เราก็ใช้ เอ็น บี ไปก่อน แล้วก็เอา เอ็น บี อ่ะไปเดินตีตีมอนให้มันครบ หกสิบ เพื่อเอา เอส สิบเอ็ด มา พอได้ เอส สิบเอ็ด ปุ๊บทุกอย่างมันจะเร็วมาก มันมันจะมันจะง่ายมาก อ่า ได้ เอส สิบเอ็ด ได้ medical facility แล้วก็ปั๊มเลือดแล้วเอาเอา เอส สิบเอ็ด เดินไถ จบเรียบร้อยประมาณนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือเพิ่มเลือดให้มัน มันจะไป combo กับไอ้ medical facility ที่ฉันบอกไว้ว่าถ้าเราเก็บเอ่อเก็บเลือดตรงนั้นอ่ะ มันจะทำให้เลือดของผู้ผู้ช่วยเราอ่ะเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนิดนึง มาถึงตรงนี้ละเอ่อ Soldier Soldier สิบเอ็ดอ่ะคือเริ่มต้นที่เลือด หกสิบ พลังโจมตี สามสิบ ซึ่งฉันบอกเลยว่าเยอะที่สุดแล้วคือมันเก่งที่สุดแล้ว แล้วพอมัน combo กับไอ้ medical facility อ่ะมันจะมาตรงนี้ เราหาหนามครับ หาหนามใช่ไหมพอเราเจอหนามปุ๊บเราก็แค่เหยียบหนาม เราเหยียบหนามเลือดจะลดห้าเห็นไหมแล้วเราเก็บเลือดเลือดจะเพิ่ม สิบ เท่ากับว่าทุกครั้งที่เราเหยียบหนามเราเก็บเลือดเราจะได้เลือดทีละห้าแต่เพื่อนเพื่อนเราจะได้เลือดทีละสิบอ่าไม่ว่าเราจะมีผู้ช่วยกี่ตัวเนาะมันก็จะเพิ่มเราก็แค่ทำอยู่เงี้ยอ่ะพอไล่เลือดประมาณนึง เอาเป็นว่าเราคิดว่ามันพออาจจะแบบสักร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยเราก็ไปจบเลย คือไม่มีตัวไหนหยุดเราได้ถ้าเราดันดัน Soldier เข้าไป Soldier ตีสองที คือไม่ว่ามอนจะโหดแค่ไหน Soldier ตีตายหมดมันตีแรงมากแล้วเราก็ลงไปชั้นต่อไป อ่าเนี่ยดันไป เอ่อเมื่อกี้ฉันข้ามแว่นขยาย คือแว่นขยายต้องเก็บนะครับ อ่าแว่นขยายมันก็จะเป็น quest ที่เก็บสะสมที่ทำให้เราได้เพชรเหมือนกัน ได้ polychrome อ่ะ อ่าโอเค ก็มันอยู่ที่ประมาณนี้ นี่ขนาดรู้วิธีนี้นะ ฉันเชื่อว่าต่อให้รู้วิธีนี้ก็ยังใช้เวลาเป็นแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเนาะถึงจะเคลียร์หมด ทีนี้มันจะมีอีกอันนึงสำหรับคนอยากเล่นสนุกก็คือตรงนี้ เป็น skill บางคนสงสัยว่าทำไมตอนที่ฉัน stream แล้วเล่นถึงมีอาวุธประหลาดประหลาดอ่า มันเกิดจากตรงนี้นะทุกคน เรียกว่าเป็นสายละกัน อ่ะ เนี่ยมันก็จะมีสายก็ตามชื่อเลยชำนาญทีมงานรื้อถอนการเงิน อี เอ็กซ์ พี รวมทีม คือตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคไปแล้วอ่ะ ไอเทคนิคที่ medical facility อ่ะ อันเนี้ยเลือกอะไรก็ไม่ต่างกัน คือเราแทบไม่ได้ level up เลยด้วยซ้ำหรือถ้า level up เราก็ไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าแต่ละ level จะได้อะไร เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็แค่เราเลือดเยอะ แล้วเรามีผู้ช่วยที่ damage หนักคอยแบกอยู่ มันก็เลยเรียกว่าไม่ต้องมีเลยก็ได้อะถ้าไม่ชอบ gameplay ทีวีแต่ว่าอยากให้เปิดใจนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยมันสนุก ตอนที่ฉันเล่นตัวแรกเล่นประมาณ ห้าชั่วโมง ประมาณประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มารู้เทคนิคแล้วเล่นเองเลยอ่ะมันคงใช้เวลาประมาณนั้นอ่ะแบบเดินทุกช่องหรืออะไรประมาณนั้น ทีนี้การเดินทุกช่องฉันจะบอกว่าของอ่ะที่หาอยู่ในนั้นอ่ะที่มันเป็นของซ่อนอ่ะเนี่ยปริศนาของ Arpeggio Fault เนี่ย คือต่อให้เราไม่ได้เดินสำรวจทุกช่องอ่ะมันก็จะเจอครับไม่ต้องห่วงมันเจอเจอครบเลยเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยที่มาเล่นอ่ะฉันก็เดินแบบ speedrun เนาะที่ทำไปใน stream มันก็เจอครบนะไม่ได้มีปัญหาอะไรคือของมันไม่ได้ซ่อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินครบเพื่อหาก็ได้แล้วก็สุดท้ายหลังจากที่เราเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ quest หมดอันสุดท้ายที่เขาจะให้เราลงอ่ะมันคืออันนี้มันจะไปอยู่ที่พื้นที่สี่อ่าน่าจะเป็นทุกคนนะคือมันจะให้ไปพื้นที่ให้เสร็จก่อนเนาะแล้วมันจะมาแบบทำ quest คุย quest ไปเรื่อยๆมันจะมาพื้นที่สี่ เก้าสิบเก้า F ขีด B อันนี้ อ่าอันนี้มันจะมี Easter egg นิดนึงคือถามว่าทำไปช่วยอะไรไหม เรียกว่าเป็นโบนัสละกันแถมละกันเผื่อบางคนอยากทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันก็ไม่มีอะไรเนาะมันก็แค่เกมจะขอบคุณเรา อ่าคือชั้นเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่คิดอะไรเลยอ่ะมันเดินไปทางขวาไม่ได้เพราะมันติดกำแพงเราก็แค่เดินซ้าย แล้วมันก็เสร็จ ก็มันแค่นี้เลยคือจริงๆกับมันแค่นี้คือฉันไม่รู้นะว่าถ้าเกิดว่าทำอันนี้แล้ว มันจะต่างกับไปเดินขวายังไงคือด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะฉันก็เลยสงสัยว่าแล้วถ้าเราเอาระเบิดมาทำลายกำแพงแล้วเดินขวาล่ะแต่ต้องบอกเงื่อนไขอย่างนี้เงื่อนไขของการทำ Easter egg อันเมื่อกี้มันคือเราต้องมีระเบิดทั้งหมดเจ็ดลูกเนาะอ่าซึ่งก่อนเนี่ยฉันเอาม่วงมาสามม่วงสามอันก็เป็นหกสีฟ้ามาหนึ่งก็เป็นเจ็ดลูกพอดี พอเราได้เจ็ดลูกปุ๊บเราก็ไปครับก็คือเราพร้อมแล้วต้องมีระเบิดเจ็ดลูกแล้วก็ อย่าอย่าดันระเบิดแล้วกันก็คือทำให้มันระเบิดกำแพงเพราะมันมีกำแพงอยู่เจ็ดอันครับใช้ระเบิดเจ็ดลูก เราก็เริ่มจากระเบิดมัน อ่ะหลังจากที่เราระเบิดครบหมดแล้วอยากให้ดูตรงนี้มันเป็นกล่องเนาะคือ ถ้าเกิดว่าเราเดินชนกล่องมันก็จะไม่มีอะไรมันก็แค่กล่องแตกแบบนี้ อ่ะกล่องแตกไม่มีอะไรแต่อยากให้ทุกคนสังเกตดีๆครับถ้าเรามองแล้วสังเกตดีเราจะเห็นว่า มันจะมีกล่องที่กระพริบ กับกล่องที่ไม่กระพริบ อ่าแบบนี้เลย ก็คือมันให้เราไขปริศนา อ่าฉันเคยเลื่อนไปใช่ปะก็ดูว่ามันมีอะไรวะ อืมไม่มีอะไรเลยมันมีแค่ตรงนี้ T กับ H ก็เลยเดาว่ามันน่าจะเป็นคำว่า thank you หรือเปล่าอ่าโอเคถ้างั้นเราก็ไปเริ่มการไขปริศนานี้กันเลยอ่าฉันดูมาหมดแล้วนะว่ามันต้องเหยียบกล่องไหนบ้างก็คือถ้าใครอยากไปดูเองนะ มันจะมีกล่องที่กระพริบกับกล่องที่ไม่กระพริบให้เราทำลายกล่องที่มันไม่กระพริบซะเนี่ยไอ้พวกกล่องแบบเนี้ยไม่กระพริบซะเราทำลายให้หมดเลยอ่ะเริ่ม อ่ะ เรียบร้อย หลังจากที่เราทำลายครบหมดแล้ว มันก็จะได้คำว่า chessboard แล้วเขาก็จะบอกว่า thanks so much for playing our game แล้วก็หัวใจ ก็คือขอบคุณที่เล่นเกมของเรา ซึ่งไม่ว่าจะเดินขวาหรือเดินซ้ายฉันว่าไม่ได้มีอะไรต่างกันเนาะ มันก็แค่เป็นปริศนาที่เขาอยากจะให้เราไขอ่ะ อืม จริงๆแล้วไหนๆก็ไขปริศนาแล้วแจกสักแบบสิบสิบโพลีโคมอะไรอย่างงี้ไหม อืม แค่นั้น แต่ แต่มันมีแต่อยู่คือ สำหรับบางคน ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า ไอ ดี แรกที่เล่น ฉันลงไอห้องเมื่อกี้ แล้วก็เหยียบกล่องมั่ว แล้วมันก็ขึ้นเหมือนกัน คือ ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะ แต่ว่าคือมันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นเพราะว่าอีก ไอ ดี หนึ่งมันขึ้น Something went wrong โห no clue อะ ไม่มีคำใบ้เลยเหรอ อ๋อ มันมีคำใบ้ครับ แต่จำไม่ได้ อ๋อ โอเค กล่องอะมันจะมีจุดเขียวกระพริบ กับกล่องที่ไม่มีเขียวกระพริบ ฉันจะลองทำลายกล่องที่ไม่มีเขียวกระพริบแล้วกัน อุ้ย เอ้า พังไปแล้วอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ย พังไปแล้วอ่ะ <laughs> ทำไงดี ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปริศนาของ Arpeggio Fault คือจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าเห็นหลายคนพูดถึงว่าโหมดทีวีอ่ะมันเป็นโหมดที่มันเล่นนาน แล้วมันก็หลายๆคนไม่ค่อยชอบโหมดทีวีเท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่ฉันเล่นนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันก็มันก็สนุกอ่ะ ก็นั่งเล่นอยู่ประมาณห้าชั่วโมงอ่ะ <laughs> คือถ้าถามมานานไหมมันนานจริง แล้วก็ข้อเสียของโหมดทีวีก็หลักๆ คือสมมุติว่าใครที่เติมเยอะ แล้วก็แบบมีตัวละครเราก็อยากเล่นตัวละครที่เราเปิดได้ตัวละครที่เราเราชอบเราซื้อมาใช่ไหมโหมดทีวีมันไม่ได้เล่นอ่าประมาณนั้นมันก็เป็นแค่หน้าจอทีวีทำให้ติดอะไรแล้วมีความสุขที่จะเล่นก็อยากให้สนุกให้เต็มที่ครับโหมดนี้ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะก็ก็มีเทคนิคมาเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้เดี๋ยวใครยังไม่ได้กดไลค์หรือกด sub ก็ฝากกดทั้งไลค์แล้วก็กด sub ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย